สวัสดีเชิญนักเรียนม สองทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เจอครูฟ้าอีกแล้ว วิชาดนตรีนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง หลักและวิธีการแสดงละครนะครับ อ่า อยู่ในหมวดหมู่ของนาฏวิชานาฏศิลป์นะครับ ดูพังสาระการเรียนรู้เลยนะครับ อ่า หลักและวิธีการแสดงละครนะครับ อ่า จะแบ่งออกได้สี่ประเภทนะครับ ก็คือ องค์ประกอบของละคร การบูรณาการศิลปะ แขนงอื่นๆกับการแสดงละคร อ่า แล้วก็หลักและวิธีการวิเคราะห์ วิจารณ์การแสดงละคร สี่จุดมุ่งหมายของละคร อ่า นี่คือสี่หลักนะครับ ในฟังสาระการเรียนรู้ในวิชานี้เรื่องนี้ อ่า มาดูต่อครับ จุดมุ่งหมายของละครครับ อ่า ละครเนี่ย นักเรียน รู้จักคำว่าละครไหมครับ นะต้องเคยดูกันทุกคนอยู่แล้ว แล้วนักเรียนสามารถบอกได้ไหมครับ ว่าละครเนี่ยคืออะไร กำลังหมายหมายถึงอะไร อ่ากูจะบอกให้ฟังนะครับ ละครเนี่ยมันเป็น สิ่งที่แสดงออกถึงเรื่องราว เนื้อหาเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะครับ แต่ละเรื่อง เพื่อสะท้อนบางอย่างที่เกิดบางอย่างอาจจะเอามาจากชีวิตจริง หรือบางอย่าง อาจจะไม่มีเลยเกิดมาจากจินตนาการของผู้เขียน เพื่อสร้างความบันเทิงใจให้เราดูแบบล้วนๆ อ่า จุดมุ่งหมายของละครนะครับ คือหนึ่งเพื่อให้ข้อคิดที่นำไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้สอง เพื่อส่งเสริมให้ผู้แสดงมีความสามารถและได้แสดงความสามารถของตัวเองครับ สามช่วยฝึกให้ผู้แสดงเนี่ยมีจินตนาการในการแสดงครับ และฝึกให้ผู้ชมเกิดคิดจินตนาการตามเรื่องราวที่ชมในการแสดงได้ อ่านี่คือจุดมุ่งหมายของละครนะครับ สี่ เพื่อฝึกระเบียบวินัยของผู้แสดงและผู้ที่เกี่ยวข้องห้า เพื่อสร้างความบันเทิงใจให้แก่ผู้ชมหกเพื่อพัฒนาด้านจิตใจอารมณ์และความคิดของมนุษย์อ่า เรามาดูประโยชน์ของมันกันนะครับ ประโยชน์ของการแสดงละครเนี่ยก็จะมีหนึ่งทำให้ผู้ชม แล้ว หรือว่าผู้แสดงเนี่ย เกิดการพัฒนาด้านความคิดสร้างสรรค์นะครับสองทำให้เกิดความรู้รอบตัวเกี่ยวกับเรื่องที่แสดงและการชมการแสดงครับก็คือละครเนี่ยเราดูแล้วเราต้องได้ความรู้ด้วยอ่าสี่ได้รับข้อคิดที่ดีจากละครนำไปปรับใช้ ในชีวิตนะครับอ่า ละครก็จะมีคำสอนมีบทเรียนให้ให้เราได้ดูกันมากมาย สี่ช่วยสร้างความสามัคคีครับและทำให้เกิดความรับผิดชอบต่องานที่ออกมาอ่า ห้าช่วยให้ผู้ชมเกิดความบันเทิงความผ่อนคลายความสนุกสนานครับนี่คือใจความหลัก สำคัญของละคร ของประโยชน์ละคร อ่ามาดูครับองค์ประกอบของละครแล้วทีนี้มีอะไรมั่ง หนึ่ง เนื้อเรื่องหรือบทละครสองสรุปบทหรือแนวคิดสามลักษณะตัวละครสี่บรรยากาศห้าผู้แสดง อ่ามาดูทีละอันเลยนะครับ การบูรณาการศิลปะ แขนงอื่นๆกับการแสดงละครอ่า ก็จะมีแสงสีเสียง ฉาก เครื่องแต่งกายอุปกรณ์ทำการแสดง อ่าที่ทำให้เกิดเป็นละครนะครับอ่าอย่างตัวอย่างอย่างละครเรื่องนี้ เช่นละครเวทีชื่อฟ้าจรดทราย เออ เห็นไหมครับก็คือจะใส่ชุดเครื่องแต่งกายที่มันเป็นแบบ เหมือนอยู่ในทะเลเลยชื่อก็ออกทะเลดูแสงสีไฟเลยครับเหมือนอยู่ในทะเลทราย อ่า มาดูหลักและการวิเคราะห์ครับและการวิจารณ์ในการแสดงละครอ่า มันจะต้องมีหลักนะครับไม่ใช่เรา เราเวลาเราดูละครเราไม่สามารถที่จะไปวิจารณ์ทรงเดชได้ อ่าดูเรื่องนี้จะไปสรุปอีกเรื่องหนึ่งก็ไม่ได้นะครับนักเรียนเราต้อง มีหลักอ่าคือหนึ่งเนื้อเรื่องหรือบทละครครับเราจะต้องวิจารณ์ได้ว่าเราจะต้องบอกได้ว่า จุดเริ่มอยู่จุดไหน ละครกำลังพูดถึงเรื่องอะไรและตอนจบเป็นยังไงอ่า เสร็จปุ๊บ สองบทสรุปหรือแนวคิด ก็คือเราสามารถสรุปได้ว่าละครเรื่องนี้กำลังสอนอะไรเราอยู่ และเหมาะสมกับเรื่องใดและเราเข้าใจกับที่เขาสอนหรือไม่ ที่เขากำลังสื่อมาให้เราหรือไม่อ่านี่คือบทสรุปหรือแนวคิดครับ อ่าถามลักษณะตัวละครเนี่ยก็คือ ละครเนี่ยไม่ได้เล่นคนเดียวคือเล่นกันหลายคนมีหลายบทบาทมากเพราะฉะนั้นเราต้องสามารถแยกแยะตัวละครให้ได้ว่าคนนี้เป็นพระเอกคนนี้เป็นนางเอกคนนี้เป็นตัวโกงอ่า สี่บรรยากาศครับ อ่าพยายาม ผู้ที่แสดงเนี่ย คือคนทีมงานอ่ะจะต้องทำบรรยากาศให้มัน รู้สึกได้จริงๆเลยครับว่า อิน ก็จะต้องใช้ฉากใช้เสียงดนตรีใช้ไฟ ที่เหมาะสมกับฉากนั้นๆไม่ว่าจะมากหรือน้อย เพื่อทำให้คนดูเนี่ยรู้สึกอินและเข้าไปอยู่ในเรื่องราวนั้นครับ อ่า มาดูฝั่งสรุปสาระนะครับ อ่า หลักและวิธีการแสดงละครอ่า หนึ่งจุดมุ่งหมายของละครเพื่อสร้างความสนุกให้แก่ผู้ชม องค์ประกอบของละครละครที่ดีจะต้องมีองค์ประกอบก็คือเนื้อเรื่องบทสรุปและแนวคิดลักษณะตัวละคร สามการบูรณาการศิลปะแขนงอื่นๆกับการแสดงละครครับอ่าก็คือเราจะต้องนำศิลปะอื่นๆเข้ามาผสมด้วยละครอย่างเช่นมีดนตรีหรือมีการรำนาฏศิลป์อะไรขึ้นอะไรก็ได้ครับ หลักแล้ววิธีการวิจารณ์วิเคราะห์ในการแสดงละครอ่ะอย่างที่พูดไปเมื่อกี้เลยเราจะต้องรู้ อะไรบ้าง อ่า วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ใน part นี้ อ่าสรุปวันนี้ ไม่มีการบ้านแล้วกันครับครูปล่อยฟรี อ่าครับแต่ว่าทำงานเก่าส่งกันด้วยนะครับและเดี๋ยวจะสอบแล้ว ตั้งใจกันด้วยนะครับนักเรียน เดี๋ยววันนี้ครูขอลาตัวลา ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ่าสวัสดีครับ